อัปเดตข่าวสารวงการเกมรายวันกับ GameMonday ครับ Fahrenheit สองหนึ่งสาม ประกาศอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ TSURUGIHIME ครับ เกมแนว Action RPG ที่กำลังจะเปิดให้ทดสอบในช่วง Early Access สำหรับแพลตฟอร์ม พี ซี ผ่านทางร้านค้า Steam ครับในปี สองพันยี่สิบหก นี้ ในเกมเนี่ยจะพาผู้เล่นเนี่ยเข้าสู่เส้นทาง หนึ่งร้อย วันก่อนศึกชี้ชะตาครับ เป็นการเตรียมตัวของ สอง พี่น้องคู่หนึ่งครับที่ทุกวันสามารถเลือกใช้ชีวิตได้แบบอิสระ เป็นเกมที่ค่อนข้างให้อิสระในกับผู้เล่นมากๆเลย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ในยุคสมัยใหม่ของเกมณปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติบโตการออกสำรวจเนื้อเรื่องรวมไปถึงการปั้นตัวละครอย่างน้องสาวเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่สามารถเลือกเล่นได้โดยที่ไม่มีการบีบบังคับจากระบบการเล่นเนาะไฮไลท์หนึ่งอย่างของเกมนี้ครับก็ได้บุคลากรสำคัญอย่างอย่างคุโรโบชิคุฮาคุนะผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่าง Summon Night ครับ Kino Journey ครับรวมถึง เอส เอ โอ ภาค จี จี โอ ด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับยังได้บุคลากรสำคัญในทางด้านดนตรีมาช่วยออกแบบเสียงเพลงด้วยนะนั่นคือทาเคฮารุฮิชิโมโตะนะครับจากผลงานอย่าง The World Ends With You ครับรวมถึง Kingdom Hearts และที่สำคัญครับอย่าง Final Fantasy เจ็ด เองก็จะเป็นคนที่ออกแบบเสียงเพลงด้วยดังนั้นเกมนี้ครับการันตีได้เลยว่าทั้งไม่ว่างานภาพการออกแบบหรือเสียงดนตรีเนี่ยสามารถช่วยทำให้บรรยากาศภายในเกมเนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอน